มาครับเพื่อนๆครับติดตามคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลครับเหมือนเดิมครับกับช่องทีเด็ดมิสวินครับวันนี้มิสวินอ่ากลับมาจัดชุดสี่ให้เพื่อนๆนะเพราะว่าอ่าเรียกว่าหลังฟีฟ่าเดย์ก็บอลน้อยหน่อยครับแต่ว่าเรียกว่าลีกสูงสุดหรือว่าพรีเมียร์ลีกของอาร์เจนตินายังมีลงเตะอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวขยับจัดหาคู่ให้แล้วกันนะครับมีโรมาเนียอดีตทีมดังทีมใหญ่อย่างเซอูบูคาเรสต์ลงเล่นด้วยนะครับในค่ำคืนนี้เพราะนั้นก็ต่อเช้าวันพรุ่งนี้ก็ข้ามไปที่ลีกของอาร์เจนตินาอีกหนึ่งวันแล้วกันฮะแล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาแล้วล่ะไล่เรียงกันในสุดสัปดาห์นี้ก็เข้ามาก็ส่วนของบอลใหญ่ในลีกยุโรปนะครับอ่าก็จะกลับมาลงเล่นหลังจากผ่านพ้นฟีฟ่าเดย์ไปนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับมาไล่เรียงกันอีกทีนึงเอาล่ะมิสวินเองก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆที่ติดตามกันอยู่ครับชอบสไตล์การวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลในแนวทางเพื่อนเหมือนเพื่อนชวนคุยกันนะครับมีข้อมูลมีข่าวสารความเคลื่อนไหวมิสวินก็จะเหน็บมาบอกในแต่ละคู่ในแต่ละ ที่เลือกวิจารณ์ในแต่ละคู่แล้วกันนะครับที่จะนำมาฝากเพื่อนๆใน การวิเคราะห์วิจารณ์ในแต่ละคลิปนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันใครที่ติดตามกันอยู่ก็ขอบพระคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทีเด็ดมิสเตอร์วินไว้ด้วยนะครับรวมไปถึงทางช่อง YouTube นะครับช่องแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทางช่องทาง TikTok ด้วยแล้วกันนะฮะทุกช่องทางกับแบรนด์ของทีเด็ดมิสเตอร์วินแล้วกันนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของอีกหนึ่งกูรูที่ วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันในช่องก็เป็นมิสเตอร์ลัคกี้แมนนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับเราก็จะขยับคอนเทนต์นะทั้งเรื่องของคลิปวิเคราะห์วิจารณ์นะครับข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลนะครับเพื่อขยับปรับเปลี่ยนทำให้หน้าช่องทีเด็ด บอลวันทีเด็ดของมิสวินเนี่ยนะครับให้มี สีสันมากขึ้นแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะทักทายแล้วก็สอบถามนะครับกิจกรรมนะครับของรางวัลแจกนะครับแล้วก็ในส่วนของ ตัวทีเด็ด วี ไอ พี ผ่านทางไลน์แอดได้นะที่แอดบอลสี่ห้าหกนะครับก็แอดไลน์เข้ามาแล้วกันนะครับที่แอดบอลสี่ห้าหกมิสวินมีทีมงานแอดมินดูแลเพื่อนๆตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับก็ติดตามกันได้นะครับและสำหรับกิจกรรมเสื้อสโมสรเกรดพรีเมียมวันนี้ก็มีมาแจกกันสิบตัวครับโดยกติกาก็จิ้มลิงก์ด้านล่างสอบถามได้เลยแอดมินเราดูแลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับหรืออยากจะขอให้ถูกใจเนี่ยนะครับก็กดติดตามช่องไว้นะครับทีเด็ดมิสเตอร์วินครับก็แอดมาที่บอลสี่ห้าหกนะครับแอดก่อนนะแล้วก็บอลสี่ห้าหกเพื่อนๆก็จะไม่พลาดการวิเคราะห์ในทุกวันแบบนี้จากมิสเตอร์วินครับทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้ถ้ายังไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับพวกเราก็ขอแนะนำเลยครับในกลุ่มจะมีสิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่นี่ที่เดียว รับประกันบอลเต็งไม่ต่ำกว่าสามสิบตัวต่อวันบินไม่เข้าเคลมได้ทันที insurance อีก หกเปอร์เซ็นต์ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวไปคุยกันต่อในกลุ่มแอดกันเข้ามาเลยแอดมินดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงที่แอดบอลสี่ห้าหกส่วนค่ำคืนนี้ครับเราดูกันสี่คู่นะครับไล่เรียงกันจากพรีเมียร์ลีกหรือว่า เรียกว่าลีกสูงสุดของอาร์เจนตินานะครับมีอินเดเพนเดนเต้นะครับเจ้าถิ่นจะเจอกับกินาเซียนะครับมีบาลากัสเจอเบรกาโน่ครับมีลิวาดาเวียเจอกับทีมดังทีมใหญ่อย่างลิเวอร์เพลทนะครับแล้วก็ข้ามไปที่ลีกของโรมาเนียครับโปโตซานี่เจอกับสเตอัวบูคาเรสต์วันนี้จัดชุดสี่ไปนะครับวิเคราะห์วิจารณ์กันสี่คู่ในช่วงบอลไม่เยอะหลังฟีฟ่าเดย์แบบนี้ครับคู่แรกครับมาไล่เรียงกันเลยนะครับเจ้าถิ่น ทางด้านของอินเดเพนเดนเต้นะครับทีมอันดับสิบสองของตารางครับเจอกับกิมนาเซียลาพลาต้านะครับทีมอันดับสิบห้าของตารางทีมเยือนไม่ดีเท่าไหร่ครับเพราะว่าตกไปอยู่อันดับสิบห้านะกิมนาเซียก็เป็นหนึ่งทีมที่ สลับสับเปลี่ยนในการ มาลุยฟุตบอลถ้วยของโซนอเมริกาใต้คือโคปาซูดอเมริกาน่านะครับแต่ว่า ฤดูกาลนี้ไม่ดีเท่าไหร่เช่นเดียวกับทางด้านของอินเดเพนเดนเต้นะครับเจ้าถิ่นคือโดยหลักก็น่าจะเกาะกลุ่ม top five top six กันนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยโดยแต้มนะครับยังไล่ตามทันอยู่นะครับ อินดิเพนเดนเต้มีสามสิบคะแนนตามกลุ่มที่จะได้ไปฟุตบอลถ้วยเนี่ยนะครับถ้วยเล็กเนี่ยก็อันดับสี่อย่างลิเวอร์เพลทเนี่ยก็ตามหกแต้มก็สองนัดเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ามันห่างจากจ่าฝูงอย่างเบเลสซาฟิลขาดอยู่เหมือนกันครับว่าเบเลสซาฟิลมีสี่สิบสามนะห่างถึงสิบสามคะแนนเลยทีเดียวขณะที่กิมนาเซียก็ถือว่ายังยังยังไล่อยู่ครับอยู่อันดับที่ยี่สิบเก้าอาจจะไปจบอย่างแย่เนี่ยเพื่อที่จะไปฟุตบอลถ้วยเล็กของ โซนอเมริกาใต้เนี่ยก็จะเป็นอันดับแปดหรืออันดับเก้าถ้าไปจบตรงนั้นเนี่ยก็ยังพอไหวอยู่นะครับโดยอันดับเก้าเนี่ยเป็นทีมอย่าง อิสติ จูโต้นะครับมีสามสิบสองแต้มก็นำกิมนาเซียแค่สามคะแนนเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเกมนี้มีความสำคัญอของทั้งสองทีมอย่างแน่นอนนะครับการเล่นในบ้านของอินเดเพนเดนเต้นะครับ วันนี้นะครับเกมจะเตะที่เอสตาดิโอลิเบอร์ตาโดเลสเดอเมริกา ตีห้าเลยครับตีห้าสิบห้านะครับซึ่งเจ้าถิ่นอินเดเพนเดนเต้เป็นต่อที่ ศูนย์จุดห้า ราคาวัดใจมาแบบนี้อีกแล้วครับเล่นที่นี่ สี่นัดหลังครับห้านัดหลังก็ถือว่าสลับสับเปลี่ยนนะครับไล่เลียงจากฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับเดือนกุมภาพันธ์เป็นกิมนาเซียบุกมาชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เป็นการเสมอกันครับอินดิเพนเดนเต้เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ครับเจ้าถิ่นอินดิเพนเดนเต้ชนะกิมนาเซีย หนึ่งศูนย์ และก็ฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นทีมเยือนที่บุกชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับก็ถือว่าสลับสับเปลี่ยนใกล้เคียงกันไปนะครับสลับแพ้สลับชนะอยู่พอสมควรในการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับ ผลงานห้านัดหลังสุดเนี่ยเจ้าถิ่นอินดิเพนเดนเต้ดันไปพลาดนัดที่แล้วครับเจอกับอุราการครับแล้วก็ไปเยือนนะครับแล้วแพ้ไป ศูนย์หนึ่ง อันนี้ถือว่าเสียหายอยู่พอสมควรแต่ก่อนหน้านั้นถือว่าฟอร์มก็ดีๆอยู่นะครับชนะยูเนียนซันตาเฟ่ สามศูนย์ นะครับเสมอซาเมนโต ศูนย์ศูนย์ เสมอโกดอยครูซ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะทางด้านของลานุส สองศูนย์ นะครับส่วนกิมนาเซียเนี่ยหนักไปทางเสมอซะเยอะครับไล่มาตั้งแต่เสมอโบคาจูเนียน หนึ่งหนึ่ง นะครับเสมอยูเนียนซันตาเฟ่แพ้ยูเนียนซันตาเฟ่ สองสาม มาเสมอซาเมนโต ศูนย์ศูนย์ เสมอเซนทรัลกอร์โดบา ศูนย์ศูนย์ เพิ่งจะมาชนะนิเวลโอบอยได้ หนึ่งศูนย์ นะครับก็เก็บแต้มสะดุดไปพอสมควรเจ้าถิ่นเองเนี่ยนะครับเกมล่าสุดบุกพ่ายให้กับอุราการนะครับ ไม่โอ้โหตัวเจ็บ พอสมควรครับเฟเดริโกมากูเอโยนะครับมาติอัสคีมีเนสซันเตโกโตโลซาครับพวกนี้จะลงไม่ได้นะครับ ตัวเกมลุกที่น่าจะใช้ในเกมนี้กองหน้ายิง เกือบสิบประตูแล้วก็ยิงไปแปดประตูเป็นกาเบรียลอาบาลอสครับนี่จะได้ลงแน่นอนนะครับโดยจะวางอีบันมาโคเน่ครับเป็น playmaker ที่คอยสนับสนุนเกมรุกทางด้านของอาบาลอสและจะลงเล่นคู่กันในเกมนี้นะครับส่วนกิมนาเซียลาพลาต้านะครับชนะนิเวลบอยมัน หนึ่งศูนย์ ก็จริงแต่ปัญหาของพวกเขาเนี่ยเพียบเลยครับไล่ตั้งแต่ตัวติดโทษแบนนะครับแล้วเป็นห้องเครื่องตัวหลักด้วยก็คือนิโคลัสกายันเด้นะครับห้องเครื่องวัยยี่สิบห้าปีอันนี้แบบเป็นตัวหลักลงเล่นในช่วงหลังมาตลอดเนี่ยดันไปติดโทษแบนนะครับและตัวเจ็บนี่ที่ลงเยอะๆในฤดูกาลนี้นะครับเลโอนาร์โดโมราเลส นอเบโตบลิอัสโกครับลูคัสคาสโตมาติอัสมิรันดานิโคลัสโกลาโซครับ รวมไปถึงพวกที่เล่นประมาณสักสิบนัดอย่างอีโบมามินี่กุสตาโบกันโตนะครับมาติอัสอาบาโบฟรังโกโตยันสกี้พวกนี้ลงไม่ได้เจ็บเดี้ยงหมดนะครับเลยครึ่งทีมเลยทีเดียวซึ่ง ก็ทำให้ทีมเนี่ยมีปัญหาครับก็จะคาดหวังได้ที่หน้าเป้าอย่างโรดิโกกาซิโยเพียงคนเดียวครับแต่ว่าก็จะดูน้อยนิดไปสักหน่อยครับในแง่ของคุณภาพผู้เล่นมิสวินมองว่าเกมนี้น่าจะเป็นทางด้านของเจ้าถิ่นอินเดเพนเดนเต้นะครับอย่างแย่ก็น่าจะเฉือนชนะได้ครับแล้วก็มองว่าคู่นี้อ่ะ แลกหมัดกันนะครับน่าจะแลกหมัดแบบยิงกันเยอะแล้วกันครับแต่สุดท้ายจะเป็นสามคะแนนของเจ้าถิ่นอินเดเพนเอ่ออินเดเพนเดนเต้นะครับที่จะเฉือนชนะในเกมนี้ได้ครับคู่ที่สองครับโอ้โหกลุ่มล่างของตารางเลยครับถ้าจะบ๊วยเลยบารากัสเซนทรัลนะครับทีมอันดับที่ยี่สิบแปดของตารางจะเจอกับเบกาโน่ครับซึ่งเบกาโน่ก็รั้งอันดับสิบสามแล้วก็พร้อมที่จะลุ้นขึ้นไปจบใน top สิบอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าทางด้านของบารากัสเป็นเจ้าบ้านนะครับเล่นที่คาร์ดิโอฟาเบียนทาเปียเอสตานดิโอน เกมเตะตีสามตรงนะครับสามนาฬิกาครับโดย ทีมเยือนเนี่ยเบกาโน่ด้วยด้วยอันดับแล้วก็ผลงานเนี่ยนะครับบุกมาเป็นต่อ ศูนย์จุดสองห้า ครับดีกว่าเล็กน้อยนะครับซึ่งทางด้านของบารากัสเซนทรัลเองเนี่ยก็สลับตกชั้นกับขึ้นชั้นมานะครับเพราะว่าการกลับขึ้นมาพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ก็กลับขึ้นมาอีกครั้งตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ นู่นนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นการเจอกับเบกาโน่เนี่ยเอ่อต้องย้อนกลับไปในฤดูกาล สองพันยี่สิบ เลยครับฤดูกาลนั้นเบกาโน่บุกมาชนะบารากัสเซนทรัลถึงถิ่น สามต่อสอง นะครับผลงานนัดหลังสุดของเจ้าถิ่นชนะเกมเดียวครับแพ้ไปซะสามเลยครับไล่มาตั้งแต่แพ้ลิเวอร์เพลท ศูนย์สาม แพ้ลาซิ่งคลับ ศูนย์สอง ชนะโรซาริโอเซนทรัล หนึ่งหนึ่ง เอ่อ หนึ่งศูนย์ นะครับเสมอเอสเอสเตนดูเอ่อเอสเตเดน เดเตสลาพาต้า หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้ซานลอเรนโซ ศูนย์หนึ่ง ครับหนักไปทางแพ้มากกว่านะครับแพ้ถึงสามเกมเลยทีเดียวส่วนเบกาโน่ก็สลับชนะเสมอแพ้นะครับชนะอินสติตูโต สามหนึ่ง นะครับเสมอแบนฟิลด์ หนึ่งหนึ่ง แพ้ทางด้านของเดเฟนซ่า หนึ่งสอง นะครับเสมอเบเลสซาฟิลจ่าฝูง หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้พาเตนเซ่ ศูนย์หนึ่ง นะครับดูเช็คตัวผู้เล่นหน่อยครับกุนซือรูเบนดาริโอของบาลากัสเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปแพ้หนักแพ้มากกว่าเสมอหรือชนะนะแล้วก็ตัวผู้เล่นขาดหลายคนครับฟาคุนโดครูเกอร์นะครับอากุสตินอิลาโชเก้ กอนซาโลโกยีรวมไปถึงลูคัสโลเปสนะครับเซบาสเตียนโมยาโนเจ็บหมดนะครับเกมนี้จะมาวางเกมลุกโดยมีอีวานทับเปียกับทางด้านของชิโลโลซานเน่นะครับเป็น playmaker สองคนเล่นด้านหลังสนับสนุนหัวหอกอย่างฟานคุนโดบลูเอล่าครับที่จะลงเล่นส่วนทีมเยือนเบกาโน่น่าจะดูดีกว่านิดๆแหละครับกุนซือฮวนครูซเลอานะครับ วาง สาม ห้า สอง ครับมีลูคัสเมนอสซี่กับฟรานซิสโกกอนซาเลสนะครับเป็น playmaker นะครับคุมเกมตรงกลางและก็คู่หน้าสองคนเป็นทางด้านเคลเมสลูโก้กับทางด้านของฟังโกคาร่าจะลงล่าตาข่ายร่วมกันนะครับตัวเจ็บก็มีอย่างลูคัสปาเซลินีอ่ามาเทียสดาเนียนนะครับอ่ามาเทียสมาลินรวมไปถึงทางด้านของอูลิเซสซานเชสนะครับนิโคลัสเฟอร์นันเดสพวกนี้ลงไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ยังเพียงพอที่จะมีทางด้านของเคลเมสลูโก้แล้วก็ฟังโกคาร่าที่จะลงล่าตาข่ายร่วมกันอย่างที่บอกไปก็ดูแล้วมิสวินมองว่าทีมเยือน เบกาโนดูดีกว่านะครับแล้วก็คู่นี้ มันก็ไม่น่าที่จะยิงกันเยอะครับเพราะว่าเป็นทีมที่ เรียกว่าความคงที่ของว่ายังไม่ดีทั้งคู่โดยเฉพาะเจ้าถิ่นบารากัสเองอ่ะก็ถือว่าไม่ไม่ได้มีทีเด็ดทีขาดอะไรด้วยนะครับเต็มที่เบกาโนไม่แพ้อย่างน้อยครับแล้วก็จะบุกมาชนะทางด้านของบารากัสได้ในเกมนี้ครับคู่ที่สามมาดูทีมใหญ่นะครับยังต้องลุ้นแชมป์กันต่อไปสำหรับลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้รั้งอันดับสี่ของตารางจะบุกมาเยือนลิวาดาเรียทีมกลุ่มล่างอันดับที่ยี่สิบสี่นะครับเกมจะเตะ เจ็ดโมงครึ่งเล่นกันที่บ้านของลิวาดาเวียครับที่มาวินัสอาร์เจนตินัสเอสตาดิโอนะครับแต่ว่าทีมเยือนลิเวอร์พูลดูดีกว่าด้วยการบุกมาเป็นต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึงแทบจะ หนึ่งจุดศูนย์ เลยทีเดียวนะครับสำหรับแฮนดิแคปที่ออกมาตรงนี้ครับซึ่งแต่น่าสนใจครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ลิเวอร์พูลบุกมาแพ้ที่นี่ขาดลอยเลยนะครับ สี่ศูนย์ นะครับเออทำเป็นเล่นไปนะเป็นฤดูกาลที่ทางด้านของลิวาดาเลียเพิ่งขึ้นชั้นกลับมาจากฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก่อนหน้านั้นทั้งสองทีมแทบไม่เจอกันมาเลยนะครับอ่ะแต่ว่าผลงานปัจจุบันเนี่ยมันสวนทางกันครับว่าเจ้าถิ่นอย่างลิวาดาเลียเนี่ยโอ้โหแพ้หนักไปทางแพ้ซะเยอะเลยครับแพ้ลาซิ่งขับ หนึ่งสอง แพ้โรซาริโอเสมอโรซาริโอเซนทรัล หนึ่งหนึ่ง เสมอเอสตูเดียนเตส หนึ่งหนึ่ง ชนะซานลอเรนโซ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้เซนทรัลคอร์โดบา ศูนย์สอง นะครับ แพ้สองเสมอสองนะครับจากห้าเกมหลังส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยชนะมาสามนัดรวดครับด้วยการกดบารากัสเซนทรัล สามศูนย์ ชนะทางด้านของ เอสติตูโตเดคอร์โดบา สามสอง นะครับชนะบานฟิลมาได้ด้วยนะครับ สามหนึ่ง ชนะเสมอแอตเลติโกมิไนโล ศูนย์ศูนย์ ในโคปาลิเบอร์ตาเดเลสนะครับนี่เจอกับบราซิลนะแล้วก็เสมอกับทางด้านของเดฟซ่าจัสติเนียอ่าจัสติเชียนะครับในเกมบอลถ้วยลิก้าโปรเฟซิโอนัล ศูนย์ศูนย์ ครับก็ถือว่าสามเกมหลังเนี่ยกลับมาชนะสวยๆเลยนะครับในส่วนของ ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับเจ้าถิ่นจะขาดแบ็คขวาอย่างลูซิโนอาเบกาซิสและก็เฟเดริโกกาสโตนะครับตัวริมเส้นฝั่งซ้ายที่เจ็บไม่พร้อมลงเล่นเท่าที่มีก็จะมีเซบาสเตียนวิลล่านะครับยืนหน้าเป้าแล้วก็ตัวสนับสนุนก็จะมีทางด้านของวิกตอริโอลามิสนะครับมีหลุยส์เซเกล่านะครับเป็น playmaker คอยทำเกมอยู่ด้านหลังให้นะครับส่วนทีมเยือนลิเวอร์พูลนะครับ มีฟาคุโดโคลิโคลิดิโอนะครับจะเล่นคู่หน้ากับมิเกลบอค่านะครับซึ่งถือว่าอันตรายทั้งคู่นะครับแม้ว่าตัวเจ็บจะมี นาโชนะครับมีโรดิโกอาเลนโดรมีเอนโซดีอาร์สนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บไปนะครับแต่ว่าเชื่อมือในคู่หน้าของโคลิดิโอกับมิเกลบอค่ามีทีเด็ดที่ขาดพอครับแล้วก็ผลงานกำลังดีเพราะนั้นแฮนดิแคปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิสวินมองว่าทีมเยือนลิเวอร์เพจจะบุกชนะได้ในเกมนี้นะครับเป็นอย่างน้อยคู่นี้จะยิงกันไม่เยอะเหมือนกันลิเวอร์เพจจะบุกชนะลุ้นสกอร์ที่สองของลิเวอร์เพจมีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงเลยครับปิดท้ายครับคู่ที่สี่ครับคู่นี้ครับเพื่อนๆครับเป็นอ่าไปดูใน อ่าพรีเมียร์ลีกาของโรมาเนียนะครับทีมดังอย่างเซอูบูคาเรสครับจะบุกเยือนทางด้านของโบโตซานีเจ้าถิ่นนะครับเกมจะเตะหนึ่งนาฬิกานะครับที่อ่ามูนิสิพัล เซดิโอนะครับบ้านของโบโตซานีครับซึ่งแฮนดิแคปออกมาเนี่ยเป็นทีมเยือนครับเซอัวบูคาเรสทีมดังทีมใหญ่กว่าเนี่ยนะครับที่เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า ราคาวัดใจอีกแล้วครับเพื่อนๆแบบนี้เพราะว่ามันอยู่ที่ว่าเอาละบอลต่อเนี่ยหรือว่าทีมที่คุณภาพดีกว่าเนี่ยมันเป็นเกมเยือนแล้วบุกน็อกได้หรือเปล่านั่นเองนะครับเอ่อสถิติของ เจ้าถิ่นเองก็ไม่ดีซะด้วยนะผลงานของทางด้านของบอส โบโตซานี่เนี่ยนะครับไล่เลียง มาก็คือเอ่อล่าสุดเนี่ยนะครับก่อน ฟีฟ่าเดย์นะครับเสมอกับทางด้านของโอเตตูเอ่อโอเตลูนะครับ ศูนย์ศูนย์ ก่อนหน้านั้นแพ้ทางด้านของสโลโบเซียนะครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับแพ้ลาปิดบูคาเรสต์ศูนย์ต่อสองครับแพ้ทางด้านของ Universal Cruz ศูนย์ อ่าหนึ่งต่อสองนะครับแล้วก็เสมอทางด้านของ Universal Cardio ศูนย์ศูนย์นะครับไม่ถือว่าไม่ไม่ไม่โอเคเอาซะเลยนะในส่วนของผลงานของเจ้าถิ่นนะครับส่วนนั้นทีมเยือนเนี่ยนะครับเซอูบูคาเรสต์ก็ถือว่าด้วยมาตรฐานนะครับบุกชนะทางด้านของ Universal Cruz สองหนึ่ง นะครับมีไปเจอกับมิทิแลนด์นะครับชนะมา สองศูนย์ เสมอกับ Universal ไคโลนะครับ หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็บุกถล่มดินาโมบูคาเรสต์ขาดลอยครับ สี่ศูนย์ แล้วก็เกมที่ห้าหลังสุดนู้นนะครับเสมอกับลาปิดบูคาเรสต์ ศูนย์ศูนย์ ครับก็ยังถือว่าเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องนะครับเจ้าถิ่น รั้งอันดับสิบสี่ของตารางครับมีเพียงสิบสามคะแนนเท่านั้นนะครับจากสิบห้าเกมส่วนเซเซอูบูคาเรสต์ยังได้ลุ้นแชมป์ยาวๆนะครับเพราะว่ามียี่สิบสี่คะแนนตามหลังจ่าฝูงอ่า Universal Cruz อยู่หกแต้มนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้คาดหวังชัยชนะอยู่พอสมควรเลยครับในส่วนของเจ้าถิ่นอ่าของนางทีมเยือนนะครับทีมดังอย่างเซอูบูคาเรสต์นะครับทางฝั่งของ เอ่อโบโตซานี่เนี่ยคุณภาพผู้เล่นก็ยังถือว่าไม่ ไม่ดี สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ในด่านเองเนี่ยนะครับ วางทางด้านของ อาเนสติสนะครับในด่านวัยสามสิบสามปีจากกรีซนะก็เดี๋ยวรอลุ้นครับเพราะตอนช่วงหลังเนี่ยเสียตำแหน่งให้กับ ทางด้านของ ลูก้าคูคิชนะครับในด่านของโครแอตเนี่ยนะครับสลับสับเปลี่ยนกันลงอยู่เหมือนกันครับแนวรับมีอาเล่ดีอาร์สครับ เซนเตอร์สเปนนะครับจับคู่กับทางด้านของ โรโนเบซาครับอีกหนึ่งคนนะครับแล้วก็ แบ็กจะเป็นทางด้านของ มีรอนนะครับที่ ยืนแบ็กขวาแล้วก็ซ้ายเป็นทางด้านของมาติคาดี้ครับแบ็กอาร์เจนตินานะครับมิดฟิลด์ตรงกลางครับมีห้องเครื่องนะครับฟรานซิโกจูเนียร์ครับ จะจับคู่กับทางด้านของดาวรุ่งนะครับอย่าง ไฟเดย์ครับเป็นมิดฟิลด์ตัวทำเกมชาวไนจีเรียนนะครับตัวคนนี้น่าสนใจขณะที่ตัวเกมรุกนะครับก็มีทางด้านของ ชิชาโรซ่าครับเป็นศูนย์หน้าดีกรีทีมชาติโรมาเนียด้วยนะครับจับคู่กับทางด้านของ หน้าฝรั่งเศสเป็นทางด้านของมัวดิฟนะครับที่แล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็นอองเกด้าครับเป็นฝรั่งเศสสองคนเลยทีเดียวนะที่จะลงเล่นนะครับในตัวหลักๆของเจ้าถิ่นนะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนนะครับคุณภาพผู้เล่นน่าจะดูดีกว่าครับทางด้านของ สเตอัวบูคาเลสนะครับ แนวรับครับมีทางด้านของจานี่ดาว่านะครับรวมไปถึงดานเนกิกินะครับแล้วก็ทางด้านของจอมเก๋าอย่างทางด้าน เคลอีตูนะครับเป็นเซนเตอร์โรมาเนียนะครับที่จะยืนคุมเกมรับนะครับตรงกลางครับมีทางด้าน เอโจมานะครับเป็นมิดฟิลด์โมร็อกโกนะครับรวมไปถึง ทางด้านของเบเทนนะครับ วิลเลียมเบเทน มิดฟิลด์เบลเยียมอีกหนึ่งคนนะครับแล้วก็หนึ่งคนที่เล่นอีกสองคนที่เล่นหลักๆนะก็จะเป็น ทางด้านของ บัวลูต้านะครับเป็นห้องเครื่องชาวโรมาเนียอีกหนึ่งคนนะครับส่วนตัวเกมรุกครับมีหลุยส์ฟิลิเป้นะครับดาวยิงบราซิเลียนจับคู่กับดานิเอลโปป้านะครับ แต่ทั้งคู่เนี่ยมีปัญหาคือยิงกันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นทางด้านของดานิเอลบิลิเกลียครับอ่ะคนนี้ก็น่าสนใจครับกดไปสี่สกอร์ในฤดูกาลนี้แล้วนะครับโดยตัวสำรองจะเป็นทางด้านของโอลิเวอร์โปเปสคูนะครับดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่ยิงไปสองประตูในฤดูกาลนี้แล้วครับมองตบซ้ายตบขวาแล้วก็ยังดูว่าชื่อชั้นแล้วก็คุณภาพผู้เล่นครับของทางด้าน ทีมเยือนเซโอบูคาเรสยังไงก็ดูดีกว่าเจ้าถิ่นนะครับอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับมิสวินชี้ชัดฟันธงไปเลยครับกับแฮนดิแคป ศูนย์จุดห้า แบบนี้เลือกเชียร์ทีมเยือนเซอูบูคาเรสดีกว่าครับจะบุกไปเฉือนเอาชนะทางด้านของโบโตซานี่เจ้าถิ่นได้ในเกมนี้นะครับแล้วก็น่าจะยิงกันไม่เยอะแล้วครับจะบุกไปเฉือนเอาชนะเพราะว่าเป็นเกมเยือนนะครับก็เน้นเพียงแค่สามคะแนนของเซอูบูคาเรสก็เพียงพอแล้วครับวันนั้นวันนี้สรุปชุดสี่นะครับ จะเป็นพรีเมียร์ลีกของอาร์เจนตินาสามคู่นะครับแล้วก็ เป็นโรมาเนียหนึ่งคู่นะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับเป็นทางด้านของอินเดนเพเดนเต้นะครับเจ้าถิ่นจะชนะกิมนาเซียได้นะครับเบรกาโนทีมเยือนครับจะบุกชนะบาลากัสนะครับลิเวอร์เพลทครับคุณภาพดีกว่าแน่นอนครับจะเจอทีมท้ายตารางอย่างลิวาดาเวียแล้วก็จะบุกชนะได้นะครับปิดท้ายที่เซโอบูคาเรสครับทีมเยือนของโรมาเนียจะบุกชนะโบโตซานี่ได้สำเร็จครับวันนี้มิสวินขอจับเพียงแค่ชุดสี่นะครับไล่เรียงการเชียร์ฟุตบอลกันในค่ำคืน หลังฟีฟ่าเดย์กันเบาๆแบบนี้ไปก่อน แล้วกลับมาเจอกันอีกทีในสุดสัปดาห์คลิปหน้าวันพรุ่งนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทีเด็ดมิสวินด้วยนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับลิงก์ตรงนี้ add กันเข้ามาได้นะครับรวมไปถึง สามารถที่ add ไลน์เข้ามาผ่านทางไลน์แอดที่แอดบอลสี่ห้าหกทีมงานแอดมินมิสวินดูแลทุกท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับบ๊ายบาย